นี่ครับทองคำนี่เงิน
อ๋อนี่แหละครับท่านผู้ชม
เป็นเลขตัวเดียวเลยนะครับ
เนื้อทองคำครับ
เลขห้าคู่กันเลย
ครับ
ท่านใดเงินเหลือๆอยากเอาไปเสริมบารมีแนะนำเลยครับ
ครับ
นี่ครับกล่องเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเขียนไว้เลยนะครับว่า
อ๋อเป็นกล่องสีแดง
เหรียญรุ่นอิติสุคโต
เขียน เออ
เนื้อทองคำเก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักยี่สิบสี่กรัมครับผม
ครับ ครับ นี่นะ
ท่านใดไม่ไหวเนื้อทองคำเรามีเนื้อเงินนะครับ
อืม
นี่ครับถ้า
เลขตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม
เป็นเรื่องตัวเดียวด้วยเป็นหมายเลขห้า
ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับวันนี้จะพามาชมพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเนื้อทองคำนะครับ รุ่นลายมือรับทรัพย์นะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินให้ชมนะครับ ซึ่งทั้งสองรายการนี้นะครับ มีราคานะครับ ต้องไปชมนะครับว่า เนื้อทองคำ ราคาเช่าบูชาเท่าไหร่นะครับลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเนื้อทองคำมีพิเศษตรงไหน นะครับ นี่นะครับให้ชมกล่องก่อนนะครับนี่เป็นกล่องสีแดงนะครับ ส่วนองค์พระ ไปชมพร้อมกับผมเลยครับ นี่แหละครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเนื้อทองคำกับเนื้อเงินนะครับ เหรียญลายมือรับทรัพย์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเดี๋ยวไปชมพระเนื้อทองคำนะครับรุ่นลายมือรับทรัพย์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท กับแจ็คเสมาพร้อมกันนะครับนี่นะครับ ขอชมหน่อยครับเนื้อทองคำเป็นยังไง
นี่ครับพี่นิด นี่เลยครับทองคำ
เออเป็นอย่างนี้นี่เหรอ
นี่ครับทองคำนี่เงิน
อ๋อนี่แหละครับท่านผู้ชม
เป็นเลขตัวเดียวเลยนะครับ
เนื้อทองคำครับ
เลขห้าคู่กันเลย
ครับ
ท่านใดเงินเหลือๆอยากเอาไปเสริมบารมีแนะนำเลยครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
รายละเอียดเนื้อทองคำเป็นยังไงครับ
นี่เลยครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยนะครับ
ครับ
เหรียญลายมือรับทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
เป็นเนื้อทองคำ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จำนวนการสร้างสิบเก้าองค์
ครับ
องค์นี้หมายเลขห้านะครับ
อืม
หมายเลขห้านะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ศิลายืนเต็มองค์
ครับ
ยืนอุ้มบาตรเปิดบาตรรับทรัพย์
ครับ
ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นยันฝ่ามือฝ่าเท้าหลวงปู่นะครับ
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ควรค่าแก่การบูชา
ครับ ครับ
เนื่องจากหลวงปู่เป็นคนออกแบบเหรียญให้
ครับ
ล่อลงอักขระเลขยันแถมประทับฝ่ามือฝ่าเท้าแล้วมาจำลองในอยู่ในหลังเหรียญครับ
ครับ อืม ครับ
นี่ครับ เหรียญนี้นะครับนี่ครับ ก็จะตอก โค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับตอกโค้ดกำกับข้างหมายเลขแล้วก็มีตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับหมายเลขตอกบริเวณนี้นะครับเป็นเลขห้าประหยัดไฟ
ครับ ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้
ครับ อืม
ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปหลวงปู่ยืนอุ้มบาทเปิดบาทรับทรัพย์
ครับ อืม ครับ
ยืนถือไม้เท้าพุทธคุณก็จะเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมมีความอุดมสมบูรณ์แคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภครบครันครับ
ครับ ครับ ครับเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมด้านหน้า
นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับ
ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นฝ่ามือฝ่าเท้าหลวงปู่ครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เนาะ
นี่ครับ งดงามมากครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเนื้อทองคำ
อืม
ถือว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องแล้วครับสำหรับเนื้อทองคำเนี่ย
ครับ จำนวนสร้างเท่าไหร่นะ
จำนวนการสร้างเพียงสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ
แล้วเหรียญนี้เลข
ห้าครับผม
โอ้โหนี่เลขตัวเดียวครับท่านผู้ชม
เลขห้านี่ถือว่าเป็นศาสตร์ตัวเลขที่เด่นทางด้าน
อืมนี่ครับท่านผู้ชม
เรื่องค้าขายนะครับเลขห้าเนี่ย
ใครที่ สนใจและพร้อมนะครับชอบรุ่นนี้ชื่อดีนะครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะรุ่นน่ะ
เขาเรียกว่าเหรียญลายมือรับทรัพย์
อืม ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อทองคำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
จำนวนการสร้างสิบเก้าองค์
ครับ
องค์นี้หมายเลขห้า
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิม
มีกล่องใช่ไหมกล่องเป็นแบบไหน
นี่ครับ นี่ครับกล่องเดิมเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเขียนไว้เลยนะครับว่า
อ๋อเป็นกล่องสีแดง
เหรียญรุ่นอิติสุคโต
เขียน เออ
เนื้อทองคำเก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักยี่สิบสี่กรัมครับผม
ครับ ครับ นี่นะ
นี่ครับวันนี้ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกันหนึ่งองค์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับ เหรียญลายมือรับทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ ครับ
เป็นเนื้อเงินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
จำนวนการสร้างห้าร้อยองค์
ครับ
องค์นี้หมายเลขห้า
ครับ
ก็คืออยู่ในชุดทองคำครับ
อืม
นี่ครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาอ่า ยืนอุ้มบาทเปิดบาทรับทรัพย์
ครับ ครับ
นี่ครับก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีโค้ดสองตัวบริเวณนี้
อืม ครับ
ตอกหมายเลขห้าบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นรอยมือรอยเท้าหลวงปู่ครับ
ครับ
นี่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยม
อืม ครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
อืม
พุทธคุณครอบจักรวาล
ครับ
นี่ครับท่านใดไม่ไหวเนื้อทองคำเรามีเนื้อเงินนะครับ
อืม
นี่ครับถ้าเป็นเลือกตัวเดียวด้วยเป็นหมายเลขห้า
เลขตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ครับ ครับ
จำนวนการสร้างเพียงห้าร้อยองค์
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิม
อืม
นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
มีกล่อง ครับ ครับ
นี่ครับเดิมๆคากล่องแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ นี่แหละครับเป็นเนื้อทองคำนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นลายมือรับทรัพย์นะครับของ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่วันนี้ ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแล้วก็เปิดให้บูชานะครับเดี๋ยวไป ถามว่ามีเบอร์โทรติดต่อไหม เบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรผมนะครับศูนย์
ครับ
แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม
ครับ
ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นครับผม
ครับ แล้วทางร้านรับเช่าบูชาด้วยใช่ไหม
สำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ที่มีมีวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนทิตสีโลหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
สามารถนำมาแบ่งปันให้กับเรา
ครับ
แล้วก็ตีราคาราคาตรงกันสามารถรับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับผม
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมชัดเจนนะฮะ ทางร้านรับเช่าและให้บูชาด้วยนะครับ ก็เกจิก็ตามที่ทางร้านแจ็คแจ้งไว้นะครับ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วครับเนื้อทองคำนะครับ เลขห้านะครับ ท่านใดสนใจต้องโทรมาคุยกับเขานะครับ หรือจะมาดูที่ร้านนะฮะพระองค์จริงนะครับ ซึ่งวันนี้ทางช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็นำมาให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ